โอเคนะผม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมกับซีนอตคุงนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่น Minecraft CandyCraft นะ เป็น mod เป็น mod นะ เป็น mod ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะ ก็เป็น mod แบบ ลงนะ ก็โอ้โหเยอะมากเลย mod เนี่ยแต่อ่ะไม่รู้นะ โอเค ไม่รู้ไมค์ช็อตก่อนนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า มันจะมีบางช่วงที่ช็อตอยู่ อืมเยอะมากนะ mod ตรงนี้ โอเค เราจะเข้าไปในโวพวกนี้นะ แต่เราจะไม่สามารถกลับมาได้นะ ผมน่าจะกลับมาได้มั้งแต่ไม่รู้วิธีกลับหรอกนะ โอเค มาเริ่มต้น Survival Mode สาม สอง หนึ่ง ไปฮึบ โอ้ shit Holy shit อืม ตอนนี้ อ่า เออ ใครเห็นคลิปโปเกมอนผมผ่านแรกๆนะ ที่แบบกระตุกกระตุกแล้วเสียงแบบ แบบง่วงๆนะ ก็ อืม ไม่ต้องใส่นะ คือตอนผมประมาณสองทุ่มนะ ก็เลยพูดไม่ค่อย พูดไม่ค่อยจะ ชัดอะไรนะฮะ โอ้โห โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย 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 บรึบ โอ้โห กูมาที่ไหนมาเนี่ย ไม้ไหนวะเนี่ย ไม่ไหวเนี่ย นี่คืออะไรอยู่ นี่คืออะไรอยู่ อู้ อู้ อืม โอเค ก็ตอนอื่นตัดไม้นะ เราจะเล่นหน่อยอยู่ในนี้ตลอดนะ แต่ รู้สึกว่า เออ มันคืออะไรอะคนๆเนี่ย อยากรู้อะ ใครที่เคยเล่นมอดนี้ก็บอกหน่อยนะ คือคอมเมนต์บอกนะ โอเค เร็วๆๆ ไมค์ผมดังไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้คือไมค์ใกล้ใกล้ปากมากนะ นี่คือไมค์ใกล้ปากนะเล่นอะไรกูเนี่ย โอ้โห โอ้โห แหลกขั้นเทพจ้ะ โอ้โห เออ อะไรอะ มันมัน อะไรวะน่ะ เฮ้ย ของดีมีครั้งเดียว แต่แปลกตานิดหน่อยนึง ใหญ่ไหม วอดไม่โคตรไอเบลเหอะ เออ ใครชอบเล่นแบบเป็น Minecraft ฟุ้งฟิ้ง หรือว่าเล่นแบบอะไรนะ เล่นแบบอะไรนะ เอ๊ะ อ่ะ โอเค โอ้โห มึงจะแอบเบลเกินไปไหม โอ้ แม่ง โคตรฟุ้งฟิ้งอ่ะ เออ ใครชอบแบบความน่ารักสีชมพูชมพูฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง กระดิ่งแมว โอ้ถุย ใครชอบก็นะ นี่แหละ ผมจะลองเล่นดูเลย ฮัลโหล อ่ะ อ่า แล้วไม้กู เฮ้ย เฮ้ยไหนวะ มันตกไปทางไหนอะเอายังไงเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย What Candy Crush แปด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  แบบแบบแบบ เอ้ยเฮ้ยทำทำเฮ้ยมีทำด้วยเฮ้ย อยากอยู่นะแต่ ค่อนข้างที่อยากอยู่นะ ตอนนี้คือผมกำลังหาวิธีเล่นการเล่นครับไอ้มอฟเพนเน็ตให้ได้นะแต่ว่า หาวิธีไม่ได้ใครรู้คอมเมนต์ให้ทีนะก็อยากเล่นนะ คืออยากใช้ชีวิตในนั้นแหละนะอยากจะลองเล่นมอดนะเดี๋ยวนี้คือจะปรับตัวทันนะคือดวงนี้จะเล่นแต่มอดนะ ส่วน Let's Play ก็ตามนั้นนะคือยังไม่ค่อยอยากเล่นนะยังไม่เล่นนะ ใครที่ไม่ค่อยใครที่แบบเออเฮ้ยไม่เห็นลุงเล่นเลยอะไร Let's Play นะอาจจะไม่มีใครบ่นว่าจะอยากให้ดูนะ อาจจะไม่มีใครบอกเอ้ยลุงเมื่อไหร่จะเล่นนะไม่มีใครบ่นหรอกนะผมรู้เลย ผมรู้เลยว่าไม่มีไม่อยากให้ใครผมไม่อยากให้ผมเล่นหรอกนะ เล่นในนั้นก็ไม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะก็มีแต่ปั๊มปั๊มปั๊มนู่นนี่นั่นแต่ผมยังเก็บโวนะแต่ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมอ่าเล่น เล่น Let's Play ต่อก็อืมคอมเมนต์มานะแต่ผมก็เล่นเล่นอยู่นั่นแหละแล้วกูจะพูดทำไมวะ เอ่อก่อนเราคือต้องทำอย่างนี้ อ่ะ what what มีงี้ด้วยเหรอ มีงี้ด้วยเหรอ มีกับเทคโนคราฟแหละอ่า เทคโนคราฟผมไปแล้วแล้วคลิปนั้นอะ อ่ะนี่ โอเค โอ้ยเมื่อคืนนี้ผมตอนที่ผมอัดอ่ะ อัด และอัดอัดอะไรวะอัดอัด อัดพิกเซลมอนนะผมตอนนั้นโหอืดท้องมากนะพูดไม่ค่อยจะไปแล้วแต่ เฮ้ยนี่ไงมอดทำอ๋อมันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออผมลงมอดอ่า มอดทรีทรีทรีเชียเลย <laughs> จำชื่อไม่ได้นะ โอเคมอดนี้ค่อนข้างยังไม่ค่อยแหลกนะ เปล่าวะ ทำไมมันไม่แหลกก็ไม่แหลก มีเมล็ดโกมีเมล็ดด้วยเว้ย เมล็ดอะไรอะ โก โกโคโกโคบีนเหรอ what what were you เฮ้ยจะ โอ้ เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ไอ้กู อยู่แบบนี้นะคือแบบ คือแบบว่าแบบ คือแบบไม่ไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวปรับปรับปรับมาปรับมา เฮ้ย พูดจริงดิ ดจริงดิ เฮ้ย โอ้กระตุกเลยเดียว พูดจริงดิ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรน่ะ นั่นมันตัวอะไร ผมขอดูแป๊บนึง เอ้ยถ้าสัตว์เออจะอยู่อย่างนี้เหรอ พูดเป็นเล่น แล้วคือเผายังไงอะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง อ่ะแล้วคือให้กูกินยังไง อ่ะ เฮ้ยเออ ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เอ๊ะแต่ผมขอตัดไม้สักแป๊บก่อนเพราะคือต้องใช้ไม้เยอะ แล้วคือเอ่อกูอยากรู้แค่ว่า What อ๋อมันไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ทำไม What โอเคโอ้ <coughs> เฮ้ย ขอขอขออภัยนะที่ไมค์ผมมันจะได้ยินเสียงทุกทุกอย่างนะ ไม่ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียง อ่าฮะ หมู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 ขอกินหมูหน่อยดิคือมันไม่ไหวจริงๆมันไม่ไหวจริงๆ คือเอายังไงเนี่ย คือเอายังไงเนี่ยคือ คือเอ่อ What the heck What the heck เอ๊ะ มีตรงนี้อะไรวะ โอ้ยกระตุกเลย เฮ้ยนั่นมัน ฐานชิมิ ฐานชิมิ อ้าว อ้าวหยุดแล้วเว้ย เอ๊ะอะไรอ่ะ โอ้ยตัวนี้ขออย่ายุ่งเลยอย่ายุ่งเด็ดขาด เอ้ยหมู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 ขอแดกหมูหน่อย ค่อยบ่ไหวแล้วค่อยบ่ไหวละ ผมบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแท้เด้อ หิวแท้เด้อเนี่ย หิว เอ้ย creeper อีกห่าเอ้ยมาสิเฮ้ยมานี่ไปไหน จะไปไหน มึงจะไปไหน เฮ้ย what the heck กูกูรอดตายแน่วันนี้ โอ้รอดตายแล้ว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  ผมขอทดสอบด้วยนะ อ่าอันนี้ต้องนี่บอกโอ้โหแม่นเลย นี่คืออะไรอ่ะ ไม่บอกไม่รู้นะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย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  เร็วๆหน่อยคืออะไรไม่รู้แต่ให้รู้ลองแรงนี่ กินได้เว้ย โอ้โห โอ้ยประทังชีวิตได้ดีเลย เอ้ยเอ้ยเอามาเอามาเร็วเร็วเร็วเลย ประทังชีวิตประทังชีวิตประทัง อะไร ดอกไม้เหรอ นี่คืออะไร โอ้โหคนที่ชอบ Minecraft ฟุ้งฟิ้งแบบนี้น่าจะ พอนะ โอเค สปริงมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไร ไม่สนเราไปเรื่อยๆเฮ้ยนี่คืออะไรวะ เฮ้ยนี่คืออะไรวะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 อะไรวะวะ อะไรวะ อะไรวะ อะไร อะไรกูคิดกูคิดเมาเร็วนะมวยหนีไม่สนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหดร้าย อาหาร เอาคุกกี้ คุกกี้กวย คุกกี้ผม คุกกี้ผม นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะกินได้ปะ โอ้โห มัน เต่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาแม่งทั้งหมดตัวเลย อย่าจงเวรจองกรรมกูเลย เวยเลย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  กูไป อะไรอะไรอะไร เป็นอะไรวะน่ะ นั่นมันอะไร เฮ้ยออนเฮ้ยไม่อันตรายไว้ไม่อันตรายไว้ เฮ้ย กินได้โอ้โห อยู่ดาวนี้คงไม่คงไม่ตายหาแน่นอนอ่ะ อยู่ดาวนี้คงไม่ตายหาแน่นอนอ่ะแต่ ไม่ตายหาแต่กูจะมึนหัวเฮ้ยเอ้ยนี่อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วมันไม่ใช่เรื่องละมันไม่ใช่เรื่องละมันไม่ใช่เรื่องละมึนเลยคราวนี้ มึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อย่าเพิ่งดิ หมดเลยเจ็ดหก สองหนึ่งศูนย์ โอ้อันตรายเว้ย โอเค โอ้เราขอไม่ชูดีกว่า แม่งเอ้ยกูเดเอ้ยเอ้ยคุกกี้คุกกี้คุกกี้ มันคุกกี้หรอพี่ เอ๊ะไม่มา อะไรแล้วนะ มันคงไม่มีอะไรแล้วนะ ผมนี่เขียนเลย ผมนี่เขียนเลยกินนี่ไปแล้วอะผมนี่เขียนเลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยนี่ เก็บไว้เลยนี่ เก็บไว้เลยนี่ เอ๊ะผมรู้สึกว่า ไอไอไอ creeper เนี่ยมันจะมีขนมนะ โอ้ แม่งอุ้ย ตู้มมันแหละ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  กินไม่ได้นะ เก็บคุกกี้นั่นเดี๋ยว เอ้ยมีคุกกี้ไหมนะ มันระบึ้มเนี่ยมันบึ้มเนี่ย มันระบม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  มันระบม เฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์อะไรวะเงี้ย โอ้โหแม่งกูเก็บไว้เลยเอฟเฟกต์นี้ มาจะเช้าเนี่ย เฮ้ยไม่เช้าเนี่ย มันก็ติดแต่ยากอย่างเว้ย อืม นี่ก็ซื้อมาใหม่ทุกอย่างนะใหม่ หัวเราะแบบชั่วร้ายชั่วร้าย What เฮ้ยอยู่แถวนี้ดีไหม น่าจะดีนะเพราะว่าปลูกต้นไม้ไปด้วยอ่ะปลูกต้นไม้ไปด้วยอุ้ย เฮ้ย วุดวุด วุด วุด โอลีโมลีแร่อะไรวะเนี่ย แร่อะไรวะเฮ้ยแร่อะไรวะ กินได้ไหม นี่กูยังขากูยังกินอีกเหรอ นะเค้กนี้กูยังตะกากไม่พออีกเหรอ What ทอดเหรอ What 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 อ่านี่ไงทอด มันอ่านว่าอะไรนะฮอนฮอน เห็นนี่ <laughs> อ่านแม่งโคตรยากอะ มาเยอะเหรอ มาในทุกวี่ทุกวัน มาในทุกวี่ทุกวันมึงนะ หน้าได้กระดอกกระเดีย เฮ้ยเฮ้ยทาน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 เยอะยิ่งดี ผมว่าอยู่ในนี้ไหม เออพาไปลงถ้ำดีกว่า อืมอืมเฮ้ยได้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 อยู่ อียะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย กินหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล ผมไม่ หนอหม้อ โอ้จะจาม คือเดี๋ยวนี้มันมีแร่แบบกินได้ด้วยเหรอวะ ผมยังงงเลยแร่กินได้เนี่ย โคตรงงเลยแร่กินได้ไงวะ อันนี้คือแร่ทอสอันนี้แร่แร่เป็นถ่าน เปล่าวะน่าจะเผาได้มั้งเผาได้มั้งไม่รู้ อืม แต่ที่รู้คือผมต้องมีไปทำจนภัยเยอะแน่นอน นี่คือผมไม่รู้นะว่าเล่นยังไงอะไรมั่งนะคือเขาคือลุงเบสไม่ได้อัดไว้ว่าวิธีเล่นแล้วจนพงจนภัยอะไรมั่งไปนู่นไปนี่มั่งอะไรมั่งอะไรยังไง ผมก็ไม่รู้นะที่รู้ๆคือ ต้องศึกษาเล่นไม่ศึกษาหรอกคือเล่นไปแล้วมันก็จะรู้เองไปเรื่อยๆนะ โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยแร่เนี่ย โคตรถึงโคตรเยอะ โอ้สร้างบ้านได้แล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยยังมีอีก เอ้ยคืนนี้แม่งไม่มืดมัวแน่นอน ไม่มืดมัวพี่มึงที่ ยังมีอีกเหรอเยอะจังวะ โอ้ยชิต โอ้ยหมดแล้ว โอเค วันนี้กลับบ้านช้าหน่อยนะคือครูปล่อยช้าก็เลยกลับบ้านช้านะ แล้วก็โอ้ย วันนี้แม่งโคตรไม่เบื่อแม่งโคตรเบื่อเลยง่วงนอนด้วย คือแม่งแกล้งกันดูดิมันดูมันแกล้งกันคือแบบอือคือกำลังนอนเนี่ยเอาน้ำมาสาดกันอย่างเงี้ย โอ้โห มันน่าเล่นไหมเนี่ย แล้วคือแบบโอ้ยง่วงนอนมากผมผมกับเพื่อนผมง่วงนอนมากไอ้คนนึงแม่งเออมันมันเล่นสนุกอะ วอต โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้กูขอย้ายเลยกูขอหนีก่อน เฮ้ย อาหารนี้แม่ง ไม่ตายแน่นอนเลยกู นี่แหละหาอาหารจากนี่แหละกู ไอ้เหี้ยแม่งโคตรชั่วร้ายเลยกูเฮ้ยโอ้โห เกือบตกไปซะนั่นนะ ยังตกอีกเหรอฝนตกได้ไงวะไอ้เหี้ย อืม อืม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 เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งปลูกต้นไม้นะ เฮ้ยโตเร็วเว้ย อืมตรงนี้น่าจะดีเว้ยเลเหมาะเอ้ยเลดีเลดี ตัวนี้ อืม อืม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  สวยดีด้วย ขี้เกียจสร้างบ้านอ่ะอ่ะน่าจะรู้ดีนะว่านิสัยผมคือขี้เกียจสร้างบ้าน ช่างมัน สร้างไหนดีวะ ถ้าเกิดสร้างนี้ก็ไม่ได้นะมันเป็นถ้ำอ่ะ ตรงที่มันไม่เป็นถ้ำตรงนี้น่าจะได้นะ อ้อนอ น้อยโนโปรแกรมแคสไหมโอเคไม่แคสโปรแกรมไม่แคส คือโปรแกรมมันจะชอบเด้งอ่ะ โอเคตัวนี้ครับตัวนี้ครับกูเกลียดมากเลย มันคืออะไรอ่ะ มันมันไม่ใช่ดินนะถ้าเกิดดินมันต้องแจะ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  อย่าคิดมัวนะจ๊ะ เอ้ยตรงนี้ก็มีเว้ยตรงนี้ก็มีถ้ำเฟย ตรงไหนเด็ กินได้ ถ่ายกินได้ก็บุญละเอ๊ะ เบิร์ด ต้นอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาบ้านก่อนหาบ้านพักที่อยู่อาศัยก่อนนะเนี่ย ผมว่าตรงนี้ก็ดีนะ ปึ๊บ โอ้โห ครับผม อืม อะ เผาไม่ได้ด้วย What เผาไม่ได้ด้วย เล่นยังไงวะไอ้มอดพวกนี้ปิดไม่ก่อน ผมว่าอยู่ตรงไอ้พวกนี้น่าจะดีนะคืออยู่ตรงใกล้กับดินนะใกล้น้ำหน่อยคือรวมสมบูรณ์ดีอะ อ่ะกูแดกก่อน สายตอนนี้คือสายแดกก่อน อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม้ผมไปไหนหมด อยู่นี่หมดเลย โอ้ยชีวิตกูเนาะชีวิตกูเนาะ นี่ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวดีกว่า ผมว่า อยู่นี่น่าจะดีนะ น่าจะเหมาะนะ อืม ดีไว้ย อยู่นี่แหละอ่ะ งั้นเราต้องโค้งไปนะ โค้งไป โค้งไป จะมีโค้ง อืม ตัวผมรู้สึกว่ากระตุกแล้วนะ เริ่มกระตุกแล้ว ประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาทีอะ โอเค น่าจะต่อ part หน้าเนาะ อืม ครับ ขอบคุณที่ที่ติดตามชมนะฮะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูนะฮะ ก็โอเค สำหรับที่นี้ก็ขอไปเพียงแค่นี้กดไลค์นะ โอเค <laughs> พูดซ้ำแล้วผมคือผมตอบพูดซ้ำนะ พูดซ้ำอ่ะ นะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะ สำหรับนี้สวัสดีครับผม